ว่าผมแพ้นะ โอเคฮะจริงฮะ ผมแพ้ <laughs> อ้าวหายไปแล้ว เศร้า มา ไดรเวอร์แล้วคุณเจอรี่ เจอทอมแอนเจอรี่ไม่ใช่ฮะ อันนี้เจอรี่แบบคนนะฮะ เฮ้ยแต่ผมสงสัยแฮะ ตะกี้คนดูแค่27แล้ว ทำไมคนดูมี42คน นั้นนี่เป็นไปไม่ได้นะหรือว่าทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็เลยมาดูคลิป น่าจะการบ้านเสร็จฮะ ฮะเพลงอะไรอ่ะ Minecraft ใช่ไหมเนี่ย Minecraft อีกแล้วนะฮะ โอ้ดูโน้ตสิฮะ โอ้ โหกินอาหารด้วยฮะอ๋อเพลงโน้ตฮะ ผมจำได้เลยว่าจะมีเสียงเกมฮะ ผมเห็นหน้าพี่เขาชัดเจนครับโอเคฮะ คนเพิ่มเยอะเพราะว่าปฏิวัติใช่หรือ อามงกุสหรือเปล่า มา let's go ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  สู้ๆนะครับพี่ขอบคุณครับผม โอ้ดูโน้ตสิครับ ดูนี่ ดูโน้ตสิครับท่านผู้ชม Let's go ปั๊บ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  โอ้มาเห่าอีกแล้วครับ มาเห่าเอาเกณฑ์ครับ สวัสดีสวัสดีครับผมฮะ ตอนที่ผมได้เห็นหน้าเธอครั้งแรกผมให้ผมรู้ว่าผมเข้าเรียนผิดห้อง <laughs> มุกจีบถือว่าไม่ใช่สิมันต้องเรียกว่ามุกสิ มุกถือว่าใช้ได้เลยนะ มุกมันกวนๆดีฮะขอบคุณที่มาเล่นนะครับคุณเจอรี่บายครับผมฮะ